โอเคก็ไหนๆแล้วเนาะก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับอยู่ในการ PND Channel เช่นเคยเดี๋ยววันนี้ ก็ลง2คลิปเลยแล้วกัน คือผมมาเจอแอปหนึ่งไว้มันน่าสนใจมาก ชื่อว่าแอป Von Von ครับ Von Von.me มันจะมีแบบ ยังไงเนี่ย พวกเนี้ยเหมือนแบบมันทายว่าเราจะคู่กับใครมั่งเราจะแต่งงานกับใครใครไลค์ให้เรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ผมจะมาลองดูไอ้นี่ไว้ ไลฟ์สไตล์ของคู่รักของคุณจะเป็นแบบไหนกันนะเช็คกันด่วนๆพิมพ์ชื่อคุณ ที่คุณรักมาดูไลฟ์สไตล์รักไปพร้อมๆกันคลิกเลยก็คลิกไปครับ Log in the Facebook Log in the Facebook กด log in เสร็จแล้วจะเป็นยังไง อันไหนคู่รักวะไหนคู่รักของเรา ใครเนี่ย อ้าวอ๋ออ๋อมีเอ๊ะ หัวเกรียน มันมีการเลือกได้ด้วยเหรอ อ๋อมันแบบเหมือนแบบ เอ๊ะ เราสายเกย์เว้ย มานี่ เกย์เกย์เหรอ ได้ครับวะมันจะเป็นไงวะ คู่รักที่น่าอิจฉาหวานแหววร้านอาหารร้านกาแฟ สถานที่ <laughs> นิยมคู่รักนพดลและโจย คู่รักที่น่าอิจฉาและสไตล์ความรักหวานแหวว <laughs> สถานที่เหมาะสมกับการออกเดทร้านอาหารโอ้เป็นไปได้ มาต่อไปครับต่อไปเดี๋ยวดี ขออนุญาตแป๊บ ต่อไปครับเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยไหนใครสงสัยว่าตอนจบของเราลงเอย ตอนจบอ๋อหมายถึงเลิกกันเหรอ ไม่เอาอ่ะแบบ ไม่ใช่ว่ะ <laughs> แค่นะที่บอกว่ารอยยิ้มของเราน่ารักที่สุด อันนี้ผู้หญิงผู้ชายแมวของเราต้องผู้ชาย อะไรอ่ะในแก๊งคนและเพื่อนมาว่ากันดีกว่างานนี้ใครเตรียม เด็กที่สุดเหรอ อ้าวประกวดใครเด็กที่สุดอ่ะเด้ ได้ เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย อะไรวะเนี่ย รอแป๊บมันกำลังโหลดครับกำลังประมวลผลอยู่ใจเย็นๆ เมื่อกี้แม่ง ใครวะใครวะ ใครวะสิ <laughs> มึงมาอีกแล้วเหรอ การประกวดเพ้นหาคนหน้าเด็ก มาดูกันว่าใครเด็กที่สุด <laughs> เดี๋ยวแม่ผมนี่มาเกี่ยวอะไรเนี่ย นี่เด็กสุดแล้วใช่ไหม <laughs> ไอ้นี่มา <laughs> ทุกคลิปเลย อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง ใครกันนะที่คอยเติมความหวานให้เราว่า ใครกันนะ ถ้าเป็นมึงอีกนะ <laughs> จะร้องไห้ กำลังตรวจสอบการเชื่อมต่อ SNN กำลังประมวลผลครับ รอใจเย็นๆสักครู่ จะได้ครับวะ ไอแอปนี้มันก็ดีนะ หาคู่ ใครวะ <laughs> ไอ้เหี้ยหัวเกรียน บัลลอคุงนี่เองที่คอย <laughs> คือจะบอกเลยนะแบบ เอ้ยไม่มีผู้หญิงเลยอะไอ้เหี้ย แม่งผู้ชายทั้งนั้น นี่มันคู่เกย์กันเหรอ <laughs> ตายแล้ว ต่อไปซัสเอาอันนี้แมวดีกว่า เอา ไอ้ที่มันแบบอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เพื่อนคนไหนนะที่ยกให้คุณเป็นเพื่อนที่เจ๋งที่สุด ได้เองได้เอง ใครน่าจะชมเรา อยากรู้เหมือนกัน เฮ้ย นานจังวะ ใครวะ ใครวะ มึงแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้บาลอสคุณ มึงเอาไปตลอดเลยวะ แล้วแม่งโย ไม่รู้มันมอง หัวแม่งเกรียนเลยนะ เอารูปเด็กขึ้นอ่ะ อะไรเนี่ย ใครคือที่ปรึกษาที่ดีที่สุดในตอนนี้ เช็คดิ เอาอีกสัก หน่อย เอาสักหน่อย ตลกอ่ะ อะไรเนี่ย <laughs> ใครวะ ดูนะใคร ถ้าไอบาลอสโค้งอีกนี่ ขอแบบเป็นผู้หญิงได้ไหม ผู้หญิงอะ สักคน สักคน ผู้หญิงสักคน วีรพล <laughs> เอ้า มีคำปรึกษาให้คุณละ ไอสัตว์หาแต่ผัวให้ฉัน ว่าละ ไอ้นี่แบบไม่ตลกเลยวะ ดีงามในบรรดาเพื่อนของคนใครนะที่ถูกหวยแล้วบอกว่าจะไม่ลืม อ้าว ดู ใครแล้วถูกหวยแล้วจะไม่ลืมเพื่อน เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย จัดไป จัดไป ใครกันนะ ใครกันนะ ใครวะ ใครวะ <laughs> มึงอีกแล้ว ไอ้เหี้ยบาลอสคุยอีกแล้ว จริงๆก็เปล่าถูกหวยแล้วไม่ลืมกันเพื่อน เดี๋ยวไปดูในคลิปเอาแล้วกันเนาะ อะไรเนี่ย คือแบบมีแฟนอะไรไหมแบบ ทายดวงคู่รักฮะมีว่า ขออันอีกอันสุดท้ายเนี่ยขอเป็นแบบคู่รักนี่ ใครกันนะที่อยากแต่งเพลงรักให้คุณว่า ถ้าเป็นผู้ชายฉันจะจับปั้มทำเมียเฮ้ยผิด ฉันจะจับปั้มทำผัวเออถูกแล้ว มา อันนี้เป็นอันสุดท้ายละขี้เกียจดู มันก็ ไอบาลาคูคนเดียวอะ <laughs> แม่ง เหี้ยมาก คำหยาบเต็มเลยเต็มเลยว่ะไม่ได้ไม่ไหวใครวะ <laughs> อะไรพี่เก่งกับพี่เก๊เหรอ พี่อะไรพี่เกตพี่เกตอ๋อพี่เกต โหไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ แต่คลิปคือได้อะไรนะได้ไอ้บาลอสคุงเว้ยแม่ง <laughs> โอเคก็ เอาแค่นี้ก่อน กวนจริงๆ สำหรับใครที่อยากจะได้แอปสนใจดีๆก็นี่ครับ เว็บไซต์นี้เลย กลุ่มนี้ วอนวอน Von Von.me อยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไรก็ไปแปลกันเอาเองนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย